อุ้ยตายแล้วอุ้ยคุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มอยู่ที่สะพานไม้ประวัติศาสตร์บ้านหลุกใต้นะคะ ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะดูบรรยากาศชิวๆสิคะฟินเหลือเกินแมกไม้นะคะท้องน้ำโอ้โหมีความสุขอะไรขนาดนั้นค่ะที่นี่นะคะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามีของดีของเด็ดมากมายสะพานแห่งนี้นะคะเชื่อมต่อนะคะอายุยาวนานถึง46 ปีเลยทีเดียวของดีของเด็ดนะคะคนที่จะมาเฉลยนะคะคนที่จะพาจุ๋มไปเที่ยวนัดกันไว้ค่ะท่านสท ป่านนี้ยังไม่มาเลยพี่สทอยู่ไหนเนี่ยให้จุ๋มยืนเคว้งคว้างป่าเปลี่ยวเอกาเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่สทนะพี่สทนัดไม่เป็นนัดเลย ระหว่างรอ จะพลาดทำไมล่ะคะถ่ายภาพดีกว่าเซลฟี่รอดีกว่าพี่ช่างภาพขามาเลยมาถ่ายภาพกันทำไม เลิศค่ะเลิศค่ะ แม่ลีลาท่าทางถ่ายภาพนี่จ้างมาร้อยถ่ายเป็นล้านโอ้โห ว่าแต่ว่าพี่สอทอถ้ายังไม่มาจุ๋มก็จะถ่ายอยู่อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจุ๊จุ๊ ท่าแบบนี้สวย นางแบบชิวๆจ้า และที่จุ๋มมาที่นี่นะคะโอ้ ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมาข้างๆจุ๋มนี่ไม่ได้คู่รักหวานแหววที่จะมาสวีทวิววิวอะไรนะเจ้าค่ะ แต่นี่คือนะคะผู้นำชุมชนค่ะท่านสทนะคะ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมสะพานขัวไม้มุงที่จุ๋มเดินกับท่านสอทอคลาสสิกอย่าบอกใครเชียวมีอายุอานามเกือบ50 ปีสร้างในปี 2519 ที่พระครูธรรมจริยคุณหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าครูบาคำพันธ์อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านหลุเป็นผู้ดำริในการสร้างขึ้นด้วยบารมีของท่านขจรขจายไปไกลจุ๋มจึงอยากไปชมบารมีและพี่สอทอแกบอกว่าที่นี่มีกุฏิ101เสาโบราณทำไมเสาจะเยอะอะไรเบอร์นั้นโอ้ยอะไรกันเนี่ยต้องตามไปดูสิคะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมเจริญพร
อุ้ยเห็นเขาลือนักลือหนาเล่าลือกันเลยถึงเสาเยอะเนี่ยค่ะของวัดนี้จริงเหรอเจ้าค่ะ
เสานี้มี101 ต้น
101 ต้นทำไมต้องเป็น101
101 ต้น
ต้นล่ะเจ้าคะ
มันมาแต่ก่อนแต่เดิมเลย
แล้วส่วนใหญ่เป็นไม้อะไรเจ้าคะ
ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้เต็งไม้ลัง
ไม้เต็งไม้ลังตกมันด้วยไหมเจ้าคะตกมันด้วยไหมเจ้าคะ
ไม้ ไหน
ตกมันด้วยเหรอเจ้าคะ เดี๋ยว
แล้วทั้งข้างบนก็เป็นไม้สัก
โอ้ ไม้สักด้วย
แล้ว เฉพาะเสา
นี่คือจุดเด่นของที่วัดแห่งนี้เสา
101 ต้น
1 ต้น
101 ต้น101 ต้นกับคุณผู้ชมค่ะ
101
101
101เลขที่ออกค่ะเปล่าค่ะเลขแบบมงคลเลขมงคลค่ะโอ้
เลขมงคลเลขมงคลนะเลขมงคล
ยกุฏินี้อายุกี่ปีเจ้าคะ
สร้างนะ
เจ้าค่ะ
สร้าง 478
2478
คูณ
2478
ค่ะแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของพระครูธรรมจริยคุณเจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะ
หลวงพ่อพระครูธรรมจริยคุณเป็นผู้สร้างกุฏิสร้างเสนาสนะของวัดนี่แหละ
เจ้าค่ะ โอ้ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์ก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นส่วนใหญ่ทุกคนจะมาขอพรอะไรจากท่านเจ้าคะ อยากจะค้าขายดีให้มาขอหลวงพ่
อยู่ ภาษา
ครับ
อคำปัน
ใช่ครับส่วนมากหมู่บ้านนี้เราหมู่บ้านเรา
จะประสบผลสำเร็จ
คำปันอริโย
จะเป็นหมู่บ้าน
นอกจากนี้วัดบ้านหลุบแห่งนี้ยังเป็นที่เรียนรู้ทางภูมิปัญญาที่ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้รวบรวมของเก่าหาชมยากมาจัดตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านล้านนาคอยจัดแสดงให้แขกบ้านแขกเมืองได้เยี่ยมชมที่นี่ถือเป็นภูมิปัญญาไม้แกะสลักแห่งล้านนาติดอันดับต้นๆของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนั้นโอ้โห ตามต่อกันเลยสิคะ
โอ้ยคุณพี่ขาแกะสวยๆนะคะ แกะไปเลยค่ะคุณพี่ขา ดูสิคะ นี่โพสท่าให้แล้วนะคะพี่ขา แกะ ท่าทางจะ ดูดีมากเลยโอ้พี่ยืนที่นี่มันรูปอะไรเนี่ยว้า อันนี้มีงวงมีงา งวงงานี่มันช้างนี่พี่โอ้ยคิดว่าแกะรูปจุ๋มแม่อุตส่าห์โพสท่าอย่างดีไม่ใช่ซะแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกให้โพสท่าอยู่เนี่ยพี่เนี่ยโอ้ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้พี่สทจ๋าที่หมู่บ้านนี้ชุมชนนี้เป็นยังไงคะเขาแกะสลักไม้แบบนี้เหรอคะ
ครับผม ใช่ครับแกะสลักเป็นมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ เอาเป็นอาชีพของชาวบ้านแถวแถวนี้ครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าวัฒนธรรมประเพณีมาก็ต้องแกะสลักไปเป็นอาชีพ
ครับครับตั้งแต่เมื่อก่อนก็ดั้งเดิมมาก็มีพ่อสลาจันดี
ค่ะ
เอาแบบเอาตัวอย่างมา ซื้อมาจากแม่สาย
ค่ะ
แล้วก็มาทำมาลองแกะดูก็
อ๋อ
เอาไปขายแกะได้หลายชิ้นก็เอาไปขายก็ ผล ตอบรับลูกค้าซื้อมีคนซื้อสั่งซื้อมาเรื่อยๆก็ตั้งแต่นั้นมาก็
ค่ะ
ใครจะมาฝึกมาขอทำมานี่ก็ทำกันไปเป็นต้นแบบเป็นอะไรไปเรื่อยๆ
โอ้คือ
ก็เป็นเลยก็เลยเป็นอาชีพของชาวบ้าน
ที่นี่คือ
ชุมชนที่นี่
อาชีพของชาวบ้านทั้งหมดจะเป็นแกะสลัก
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ได้ใช่ครับ
สอนให้เรียนรู้ด้วยค่ะคุณผู้ชมดีอะไรจะขนาดนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจก็มาได้นะคะนี่คนทำก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียวพี่ก็ทิมทิมต่ำๆอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะพี่จ๋า
ใช่
อ๋อ
<laughs>
<laughs> วันนี้ได้กี่ตัวแล้วจ้ะพี่จ๋า งานมันเร่งโอ้ออเดอร์เยอะออเดอร์เยอะเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะนี่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาสานต่อสืบสานวัฒนธรรม
ครับ
ของเขามา
เศษแบบนี้ก็ได้ขาย
แล้วนี่เอาไปทำอะไรคะ
ไปเข้า โรงอบ
ทำถ่าน
ค่ะใช่อบไม้เขาไปอบไม้แล้วอบก้อนอิฐอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อ๋อไปอบไม้อบก้อนอิฐ
เป็นโรงเข้าเตาอบ
ค่ะ
เป็นเชื้อฟืนไปทำฟืน
ค่ะ
จากงานไม้การแกะสลักที่สวยงามแล้วที่นี่ยังมีงานไม้ที่ทำแล้วส่งออกนอกแทบไม่ทันไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีจะมีแหล่งการผลิตอยู่ที่นี่นั่นก็คือ The Crook and the สากโอ้โห ที่ทำอะไรหลายหลากมากวิถีจะส้มตำน้ำพริกช่างเข้าทีตำดีๆระวังจะถูกตำแม้กว่าจะได้แต่ละอันต้องทำทีละน้อยทั้งตัดซอยแบ่งไม้ให้เลือกสรรทั้งกลึงแบ่งขวานแก่นแต่ละอันภูมิปัญญาเลิศล้ำสร้างรายได้สร้างชีวินจากเรื่องครกเราไปต่อด้วยงานศิลป์ศิลปะบนไม้ลายถวิลช่างหวนหาจิตรกรแต้มแต่งให้สมอุราเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้ชุมชน
โอ้ยพี่จินขา
คะ
ศิลปะบานไม้เนี่ยประตูแล้วก็บานไม้เก่าๆทั้งหลายแหล่หน้าต่างนี่ที่พี่วาดมานานหรือยังคะพี่จินขา
ก็นานเหมือนกันเจ้า
อ๋อค่ะ
ประมาณปี46แล้วเจ้า
โอ้ปี46ค่ะตั้งแต่พี่เล็กๆจนกระทั่งพี่สวยขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงได้ว่าวาดได้สวยนะคนก็สวยภาพก็สวยวาดยากไหมคะเจ้า
ก็แล้วแต่ภาพยากภาพง่ายเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้องมีพรสวรรค์หรือฝึกฝนมานานไหมคะหรือยังไงคะคุณพี่ขา
ก็เฮามีใจฮักเจ้าเฮาชอบวาดรูปบ่ได้เรียนด้านนี้มานะเจ้า
อ๋อ ค่ะอันนี้คือศิลปะบานประตูหน้าต่างถ้าเทียบกับบานประตูหน้าต่างไม้เก่าเนี่ยอะไรที่มันค่อนข้างประดิษฐ์ประดอยและใช้เวลานานที่สุดคะพี่ขา
ก็จะวาดเป็นแนวแบบของโบราณที่แบบ
โอ้
เป็นการละเล่นนะเจ้าการละเล่นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน
อ๋อ อ๋อก็คือการละเล่นพื้นเมืองนะคะ
เจ้า
จะวาดช้านิดนึงเพราะต้องใช้รายละเอียดแล้วก็สื่อให้ถึงเห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนาะโอ้ยพี่จินขาไหนๆก็มาแล้วจุ๋มมาถึงตรงนี้แล้วได้ยนโฉมได้ยนฝีมือของพี่จินนะคะวาดภาพผู้หญิงผู้ชายได้สวยสดงดงามมากพี่จินขาพี่จินเห็นรูปร่างจุ๋มอย่างนี้
ใช่เจ้า ใช่ เจ้า
<laughs> พี่จินวาดให้จุ๋มสักรูปไม่ได้ไหมคะเป็นจุ๋มเนี่ยเป็นจุ๋มเนี่ยค่ะ
โอ้ได้เจ้าสบายมากค่ะเจ้า
ได้ไหมก็เจ้าโอ้ยเปลืองเนื้อที่ไหมเจ้าคะเพราะว่าตัวจุ๋มมันโอ้ยใหญ่
บ่เปลืองเจ้าบ่เปลืองบ่เปลือง
อ๋อ ไม่เปลืองนะก็เจ้าไม่ใช่ว่าใหญ่กว่าบานประตูอีกโอ้ย
เจ้า จะเอาไส้ไหนก็ได้นะเจ้า
เอาสิคะเป็นบุญของจุ๋มจริงๆจะได้นั่งเป็นนางแบบให้พี่จินจิตรกรแสนสวยรวยงานศิลป์จะเนรมิตภาพเหมือนของจุ๋ม <laughs> ขออนุญาตจัดท่าจัดทางจัดฉากแบบว่านางแบบมือสมัครเล่น ภาพออกมาคงเซ็กซี่ไม่เบาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เสร็จแล้วเจ้า
เสร็จแล้วเหรอคะว้ายดีใจจังเลยไหนคะพี่จินคะ
เจ้า
พี่จินคะ ทำไมหนูมันอ้วนอย่างนั้นนะ
เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับเหรอคะโอ้ยจะเหนียวไปไหนแล้วเนี่ยคนเนี้ย เหนียวไม่ขึ้นเลย พี่จินค่ะโอ้ย
มอบเพื่อเจ้าพร้อมขันน้ำเนาะ
ตาย โอ้ย
เข้ากันแน่
นี่งามนะกระเจ้า ลูกจุ๋มเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้โหปฏิโท แกงกันหม้อใหญ่เลยนะคะพี่จินเจ้าขานึกว่าจะออกมาเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วทำไมอ้วนพีสมบูรณ์พูนผลอย่างนี้ล่ะเจ้าขา สงสัยว่าตามนางแบบเนอะ ถึงได้ออกมาแบบนี้โอ้โหไหนๆก็ไหนๆเสร็จจากงานศิลป์เราก็ไปอิ่มกันสักมื้อจะเป็นเมนูอะไรตามจุ๋มไปสิคะ
คุณผู้ชมคะแดดร่มลมตกแบบนี้ก็ต้องนึกถึงอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองสิคะ <laughs> ทำงานหนักๆลอกๆจอกๆก็ต้องมาถึงนี่เลยค่ะโอ้โห พี่ดาวค่ะเครื่องมีอะไรบ้างนะคะ
เครื่องก็จะมีข่าตะไคร้กระเทียมเครื่องเทศแล้วก็พริก
ค่ะ โอ้แล้วมาผสมกันยังไงคะถึงจะเป็นแกงแคคะ
คือ เราต้องเอา ตะ ตะข่านี่ใส่ก่อนแล้วก็ตำ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ตำก่อนนะเจ้าค่ะ
ค่ะแล้วก็ตะไคร้
เอาตะไคร้ใส่ลงไปนะคะกระเทียมซะหน่อยนะคะ
แล้วก็ กระเทียมค่ะ แล้วก็เครื่องเทศ
เครื่องเทศโอ้ยค่ะ
แล้วก็พริกเข้าใส่
โอ้
ถ้าชอบแซ่บๆก็ใส่เยอะๆ
ใส่เยอะๆค่ะโอ้โห แล้วก็โขกเข้าด้วยกันนะคะเสียงโขกก็ดังปัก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 โอ้โห
ค่ะ รับรองอร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์ค่ะเฮ้ยดูดิคะ ตำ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  ถนัดมือไหมคะพี่คะ ถนัดนะคะ
ถนัดถนัด
ถนัดจับสากเนาะ
โขลกเครื่องแกงแล้วมาจัดแจงเรื่องไก่ผักสดสมุนไพรต้องมีไว้ให้พร้อมสรรทั้งตำลึงชะอมดูสุขสมช่างงามล้ำชะพูถั่วฝักยาวนั้นตามต่อด้วยมะเขือพวงมะเขือเปราะและดอกงิ้วเห็ดลมปลิวละลิ้วลมถั่วพูช่างสุขสมดอกข่าลงสมฤดีผักขี้หูดและผักเผ็ดใบมะกรูดเด็ดให้สุกขีปรุงรสให้ยวนยีเกลือก็ดีใส่ทันควันน้ำปลาก็ส่งเครื่องครบทุกเรื่องน่าเสกสรรแกงคั่วไก่น่าอัศจรรย์คุณค่านั้นที่รอคอย
เสร็จแล้วค่ะคุณจุ๋มน่าทานมากเลยค่
โอ หอมตั้งแต่อยู่ในหม้อแล้วล่ะค่ะพี่ดาวค่ะ
ค่ะ
ขอชิมได้ไหมคะ
ค่ะชิมเลยค่ะ
โอ้ยอยากจะชิมใจจะขาดแล้วค่ะโอ้ยแกงแคห่วงใยเหลือเกิน <laughs> ขอชิมหน่อยนะคะ อันนี้อร่อยก็อร่อยนะแต่มันร้อนโอ้ยมันยะมันยังเลยหิวจัดตาลงตาลายกินจะร้อนๆเลยพี่ดาว อยากจะแคร์พี่ดาวจังเลยขอถ้วยนี้กลับไปบ้านนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
แคร์เหลือเกินแคร์ที่ทำเนี่ย ดูแลใส่ใจกันสุขภาพโอ้ยกินอีกทีนึงเอ้า เด็ดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอาหารพื้นบ้านยกนิ้วให้เลยนะคะ เลิศค่ะ
สดดังฮวกโอ้ยไม่อร่อยให้มันรู้ไปใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ชุมชนบ้านหลุกใต้
ยังรอคุณผู้ชมมาเที่ยวชมของดีของเด็ดมากมายมากันให้ได้เลยเดี๋ยวจะหาว่าจุ่มไม่เตือน
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะเช่นเคยค่ะจุ๋มมาที่นี่นะคะสนุกสนานหมู่บ้านเล็กๆนะคะจะมีดีมีเด็ดมีของดีมากมายที่รอให้จุ๋มได้มาเก็บเกี่ยวสารพัดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะงานศิลปะงานแกะสลักโอ้ยนี่สะพานเก่าแก่ประวัติศาสตร์นะคะสะพานบ้านหลุกโอ้ยมาเที่ยววัดอีกวัดบ้านหลุกคุณผู้ชมค่ะได้เจอของดีของเด็ดเจอจริงๆจังงังเสา101ต้นถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องมาสัมผัสรับรองเลยเด็ดแบบจุ๋มนี่จุ๋มเจอแน่นอน <laughs> แต่จุ๋มขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเจออะไรไม่บอกต้องมาอยากรู้มาสิจ๊ะโอ้ยอบอุ่นทั้งกายและใจเพราะว่าที่นี่นะคะคนที่นี่เป็นมิตรไมตรีเหลือเกิน ท่านสทขาคุณพี่ขาอยากจะฝากบอกเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาเที่ยวแบบที่จุ๋มมาไหมคะเชิญเลยค่ะ
ครับผมครับ ครับก็ขอขอบคุณทางทีมงานและก็อยากเชิญชวน
ค่ะ
คุณผู้ชมและก็นักท่องเที่ยวนะครับให้มาเที่ยวมาสัมผัสกับบ้านหลุกนะครับมีของโบราณให้ดูแต่ในวัดมีเยอะแยะมากมายแล้วก็สะพานไม้เก่าแล้วก็สินค้าOTOP ไม่ว่างานแกะสลัก ไม้ ครกแล้วก็อาหารการกินอาหารพื้นบ้านของ ชุมชนวัดบ้านหลุกนะครับ มีภาพวาดแล้วก็มีสิ่งดีๆหลายอย่างที่จะให้คุณผู้ชมและนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสนะครับอยากรู้ว่า มีดีแค่ไหนให้มาดูเองนะครับให้เชิญชวนเข้ามานะครับอยากรู้ว่าวัดบ้านหลุกแล้วก็ชุมชนบ้านหลุกมีอะไรก็ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนเข้ามาเที่ยวชมกันได้นะครับ
อย่าพลาดนะคะอย่าช้าคุณผู้ชมค่ะรีบมาให้ไวให้ไวให้ไว <laughs> เพราะนี่เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> รีบๆมาเร็วๆด่วนๆรับรองของเด็ดของดีรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ วันนี้จุ๋มลาไปก่อนนะคะกับทุกท่านนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะครั้งหน้าจะไปไหนนะคะโอ้ยก็ต้องตามกันต่อสิช้าคุณผู้ชมค่ะรักเสมอจุ๊บจุ๊บค่ะบ๊ายบา
เชิญครับเชิญครับ
ยสวัสดีค่ะ
อารยธรรมถิ่นไม้แกะสลักชวนให้รักน่าหลงไหลสะพานไม้พราววิไลขัวไม้ไซน่าเที่ยวชมด้วยเพราะบารมีพระผู้มีเมตตาให้ครูบาปันในดวงใจพระผู้ให้ตลอดกาลเชิญมาเที่ยวบ้านหลุกท่านจะสุขแสนสำราญเมืองเขลางในตำนานสุขสำราญพาฟินใจ